My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผมสำหรับทางเข้าร่วมกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลกับเราและโปรโมชั่นดีๆเพื่อนๆสามารถดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้คู่ที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ในศึกบราซิลซีเรียเอระหว่างอาไวพบกับพาลไมรัส ฟอร์มเจ้าบ้านอาไวเปิดฤดูกาลมาเล่นในบ้านหกนัดเก็บชัยชนะไปถึงสี่นัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนฝั่งผู้มาเยือนพาลไมรัสเก็บชัยชนะมาเจ็ดนัดติดแต่นัดล่าสุดสะดุดแพ้กลับมาในรายการบอลถ้วย เรทราคาวันนี้เปิดมาที่พาลไมรัสต่ออยู่เกือบหนึ่งช่วงตัวพาลไมรัสที่สะดุดในนัดล่าสุดแถมยังต้องเสียกองกลางตัวหลักที่ติดโทษแบนวันนี้น่าจะเล่นได้ยากพอสมควร แถมวันนี้ต้องมาเจอกับอาไวที่ฟอร์มในบ้านพวกเขาแข็งแกร่งทีเดียววันนี้ไม่น่าจะเก็บชัยชนะออกไปได้วันนี้ขอเลือกเชียร์กับฝั่งเจ้าบ้านอาไวสามารถยันเสมอไว้ได้แน่นอนในนัดนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับขอบคุณครับ
Lately, your call, go.